สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา รับชมช่อง แอดทร ชาแนล นะครับเป็นช่องใหม่ของ แอดทอน อยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาสมาชิกมาคำนวณสูตร เลขเด่น นะครับเลขเด่นครบ2ตัวล่างนะครับ เลขเด่นนะ ก็หมายความว่าในแต่ละงวดนี้ เลขเด่นนี่4ตัวเนี้ยมาครบ2ตัวล่างนะภายใน4ตัวเนี้ยมาครบ2ตัวล่าง นะครับสมาชิกนะก็คำนวณตามสถิติย้อนหลังให้สมาชิกได้รับชมกันในคลิปนี้นะช่วงท้ายๆผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำมาแจกจ่ายสมาชิกเหมือนเดิมนะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยเป็นช่องใหม่ของแอดทอนเองนะฮะ ช่องแอดทร ชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกให้ได้รับชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ผมให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองถ้าไม่ชอบมองผ่านๆไปได้เลยนะสมาชิกนะ สูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกัน นะครับทุกสูตรนะครับก็ดูให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่ะมาดูงวดแรกนะสมาชิกนะดูไปพร้อมๆกันนะครับ งวดแรก เลขเด่นครบ2ตัวล่างนะสมาชิกนะ เลขเด่นครบ2ตัวล่างนะครับ4ตัวเนี้ยมาครบ2ตัวล่างงวดแรกสูตรได้เลข9เลข0เลข1เลข2เรียงกันเลยในแต่ละงวดนะครับ อ่ะ งวดแรก9012นะพอออก92นะสมาชิกนะอ่ะ งวดแรกนี้ มาที่เลข9เลข4ตัวมาที่เลข9กับเลข2นี่นะฮะสมาชิกนะก็เข้าที่92นะฮะเข้าตรงๆเลยนะครับ เอางวด ที่1นี่เข้า92นะครับ งวดที่2นะสมาชิกตามสูตรนะครับ สูตรได้0123สังเกตดูฮะสูตรเลข4ตัวนี้จะเป็นเลขเรียงกันนะฮะสมาชิกนะในแต่ละงวดนะครับเดี๋ยวมีวิธีทำให้ด้วย นะครับงวดที่2สูตรได้0123นะพอออก30นะฮะ วันนี้ก็ มาที่เลข3กับเลข0เลข0กับเลข3นะฮะสมาชิกนะก็ ถูก ตามสูตรนะครับเป็นงวดที่2นะสมาชิกถูกงวดที่2นะครับ <coughs> มาต่องวดที่3นะงวดที่3สูตร นะครับตามสูตรได้เลข4ตัวมาครบ2ตัวล่างได้5 6 7 8นะครับผลออก5 7นะฮะงวดนี้ ก็มาที่เลข5กับเลข7สังเกตดูดีๆนะสมาชิกนะ ชอบมาแถวไหนครับ นะครับ อ่ะงวดนี้ก็ นะครับเข้าที่57นะก็ถูกงวดที่3นะสมาชิกนะถูกงวดที่3เดี๋ยวผมมาร์กสีไว้ให้แล้วกัน ครับ สูตรให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะ ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยด้วย ไว้เป็นแนวทางนะครับ อ่ะ มาต่อกันนะสมาชิกนะมาต่อกันงวดที่4นะครับ งวด4สูตรได้7890นะครับผลออก07นะครับ อ่ะวันนี้ก็มาแถวแรกอีกฮะ เลข7แถวสุดท้ายเลข0ก็ออกที่07นะครับสมาชิกนะ ออก07ก็ถูกนะครับเป็นงวดที่ <coughs> 4นะครับ เอางวดที่5นะสมาชิกนะงวดที่5สูตร เลข4ตัวมาครบ2ตัวล่างนะฮะงวดนี้ได้เลข0เลข1เลข2เลข3นะผลออก03นะสมาชิกนะมาแถวแรกเองนะสมาชิกนะ ก็คือยืนแถวแรกเลยครับ แถวแรกกับแถวที่3นะฮะชอบมานะครับ วันนี้ก็ออก03นะเข้า03ที่10หน่วยล่างนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่5ตามสูตรนะครับ คือเดี๋ยวผมแจกสูตรแล้วถ้าสูตรมันเข้าสูตรไหนที่มันเข้าสมาชิกก็ไปทำต่อได้นะฮะงวดต่อไปนะครับ ถ้าสูตรมันหลุดก็ ทิ้งมันไปได้เลยนะสมาชิกนะ มาต่อกันงวดที่ผ่านมาสูตรนะเลข4ตัวมาครบ2ตัวล่างนะฮะ สูตรได้เลข0เลข1เลข2เลข3นะพอออก10นะพอออก10เอาวันนี้สูตรตัวแรกเลยฮะยึดตัวแรกไว้ เกณฑ์อันนี้ก็ตัวที่2 1001เข้า ถูกเป็นงวดที่6นะครับตามสูตร นะครับ4ตัวครบ2ตัวล่างนะครับ สมาชิกมาดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะครับจะได้เลขตัวไหนงวดนี้นะครับสมาชิกนะ ดูวิธีทำกัน อันนี้ก็คือวิธีทำนะสมาชิกนะ <coughs> วิธีทำนะฮะ นำหลักแสนบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหมื่นอีก1ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยนะครับเลข3ตัวท้าย นะครับครั้งที่1อีก2ครั้งแล้วก็บวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง <coughs> ได้เท่าไหร่ไปบวกเลข7คงที่นะครับเอาวันนี้มาลองไล่ดู9บวก9เป็น8 8 7ลงท้ายด้วยเลข5นะ5 8ลงท้ายด้วยเลข3นะ3บวก8ลงท้ายด้วยเลข1นะ1บวก7ลงท้ายด้วยเลข8นะ8บวก7ก็ลงท้ายด้วยเลข5ก็ตำแหน่งแรกก็คือเลข5วางไว้ก่อน5บวกเพิ่มไป1แต้มก็ได้เลข6 6บวกเพิ่มไป1แต้มก็ได้เลข7 7บวกเพิ่มไป1แต้มก็ได้เลข8งวดนี้สูตรได้5 6 7 8มาครบ2ตัวล่างตามสูตรนะฮะมาครบ2ตัวล่าง ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณานะครับ ตามสูตร เลขเรียงเป็นแบบนี้เลยนะครับมีวิธีทำนะสมาชิกนะ ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้าสมาชิกไม่ชอบสูตรแบบนี้ก็มองผ่านไปนะสมาชิกนะ ก็สูตรมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วไม่ว่าจะสูตรไหนนะครับ 5 6 7นะครับ5 6 7 8นะฮะเลขเรียง4ตัวมาครบ2ตัวล่าง นะครับ5 6 7 8สมาชิกคิดว่าไงฮะ จะมา ภายใน4ตัวนี้หรือเปล่าเลขเรียง เหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่าเนี่ยเลขเรียงเหมือนกัน4ตัวเหมือนกันก็มาครบงวดนี้จะมาครบหรือเปล่า ถ้าสมาชิก แยกแยะวิเคราะห์ ดีๆนะสมาชิกนะ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับให้สมาชิกเชื่อตามที่ผมคำนวณได้ผมคำนวณตามสถิติย้อนหลังที่หวยออกมาแล้วทั้งสิ้นก็ได้ตามนี้จริงนะครับส่วนจะเดินหน้าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าก็ ไม่มีใครรู้หรอกครับสมาชิกนะพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองงวดประจำวันที่ 16/4/65 นะ ฝากไว้ นะครับเป็นงวดแรกนะสมาชิกนะ ถ้าผมจะ ไม่รู้จะเน้นตัวไหนนะสมาชิกถ้าเป็นตัวที่ผมชอบ เลขที่น่ามาก็คือตำแหน่งแรกนะฮะสมาชิก ตำแหน่งแรกเนี่ยมา เอาเป็นเลขเด่นตัวเดียวก็ได้เลยก็คือเลข5นะครับแล้วก็จับ 56 65 57 75แล้วก็58 85ประมาณนี้นะสมาชิกนะครับ เพราะว่าเนี่ยทำเป็นเด่นตัวเดียวได้เลย ฮะเฉพาะแถวแรกเนี่ยเห็นไหมฮะสมาชิกมาแถวแรกเลย1 2 3 4 5 6 6งวดรวดมาแถวแรกงวดนี้แถวแรกก็คือเลข5ก็จับที่เลข5ไว้ นะครับตามที่สถิติที่มันเดินมาแบบนี้นะครับ56 65แล้วก็57 75แล้วก็58 85ประมาณนี้นะฮะถ้ามาตามสูตรนี้นะฮะ นะครับก็ช่วงท้ายๆนะฮะ ก็ฝากช่องผมไว้ด้วยช่องใหม่ช่องแอดทร ชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะสมาชิกนะเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้ก็ลงคลิปให้ทุกวันนะครับต่อไปนี้นะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกัน นะครับ ก็สิ่งไหนที่ผม พูดผิดพูดถูกยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจผมจริงๆนะสมาชิกที่ติดตามกันทุกๆช่องทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรนะครับที่จะนำมาฝากสมาชิกก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ